สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับอ่ะวันนี้จะนำเสนอเมนูเครื่องในไก่ผัดพริกหยวกนะครับ เอาตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เอาพริกหยวกกับหอมใหญ่นะครับ ลงไปผัดก่อนนะครับ หอมใหญ่นี่ต้องผัดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราผัดพร้อมกระเทียมนะครับ เดี๋ยวกระเทียมเขาจะไหม้ก่อนนะครับ ต้องผัดให้ใสก่อนนะครับ หอมใหญ่คุณสมบัติของเขาถ้าใสถ้าสุกแล้วเขาจะหวานนะครับ ใส่กระเทียมกับพริกสดลงไปครับ พอกินกระเทียมหอมแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปอีกนิดนึงนะครับ ป้องกันกระเทียมและพริกไหม้ครับ เครื่องในไก่นะครับ แนะนำให้เอาไปลวกก่อนนะครับ เพื่อกระจัดกลิ่นคาวออกบางส่วนนะครับ ไม่ควรจะผัดสดๆนะครับ เพราะเครื่องในไก่เขาจะคาวมากครับ นี่ครับ อ่าผมเอาไปลวกแล้วนะครับ ป้องกันการคาวอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ช่วยชูรสชาติอาหารให้อร่อยยิ่งขึ้นนะครับเหล้าจีนครับผม จากนั้นก็จะมาปรุงกันเลยนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ผงชูรสครึ่งช้อนชานะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำมันหอยครึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนเช่นเดียวกันครับ ใส่ลงไปครับ ตามด้วยต้นหอมท่อนครับ พริกไทยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เครื่องในไก่ผัดพริกหยวกลงจานเลยครับ นี่ครับ เครื่องในไก่ผัดพริกหยวก สีสันน่าทานรสชาติอร่อย ทำตามผมได้เลยครับ